ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับช่อง นิวเรชซิ่ง นะครับผม ก็โอเคนะครับผมวันนี้ผมก็จะมา เอ่อทำกรองเลสใส่ท่อนะครับผมก็ ลง ติกตอก ไว้เป็นชาติแล้วนะครับผมก็ยังไม่ได้ทำนะครับผมก็คือ เนี่ยครับผมฝนตกนะครับผมไม่ค่อยมีแสงนะครับผมก็ แล้วก็เอ่อบ้านผมก็เอาน้ำใส่ทุ่งนานะผมก็เลยมีเสียง รบกวนต่างๆนานาก็เลยไม่ได้ทำนะครับผม แล้วก็ถึงเวลาแล้วสินะที่จะทุยที่จะต้องทำนะครับผม ก็โอเคนะครับผม คันนี้ก็เป็นเอ่อท่อ เป็นผ่าเปิดไส้ตะแกรงนะครับผมหรือว่าหมกกึ่งเปิดผมก็ไม่เข้าใจไม่รู้เหมือนกันนะครับผม เนี่ยแล้วก็จะมาใส่เวฟร้อยด้วยนะครับผม แล้วก็ใส่ ร้อยสิบ แอล อี ดี ด้วยนะครับผมโอเคแล้วก็ เริ่มถอดกองเลสกันเลยนะครับผมกองเลสก็ เนี่ยเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวให้ดู นี่นี่ก็เพิ่มกองเลสนะครับผมบางใหญ่ใจยาวนะครับผม อันนี้ก็เป็นเอ่อชุดสีที่แตกนะครับผมก็ กำลังหางบอยู่นะครับผม กล้องไม่โฟกัสแล้วเฮ้ยโอเค อย่ารอช้ากันเลย โอเค ผมว่าเราไปถอดกันเลยดีกว่านะ ซึ่งเอ่อผมก็ถอดเข้าถอดออกหลายครั้งหลายคราวแล้วนะครับผม ก็ไม่รู้ว่ามันจะหักเมื่อไหร่นะ โอเคแล้วก็ อื้อ ขันน็อตออกกันเลยนะครับผม ช่างลำบากจริงๆเลย แต่ก็ไม่เป็นไร ทำเพื่อคนดูนะครับผมซึ่งก็มีคนบอกใน ติกตอก นะว่า เฮ้ยพี่รอนานแล้วนะพี่ ก็ขอบคุณสำหรับในการรอนะครับผม ก็มันมี อุปสรรคเวียกงานหลายอย่างนะครับผมที่ผมต้องทำนะครับผมอย่างเช่นเรียนออนไลน์อย่างเงี้ย เออพูดเป็นงานอะไรก็ไม่ได้เข้าหรอก เออแป๊บนึง โอเคนะผมก็ ตัดไปตอนที่เอากองเลสออกมาเสร็จเลยนะครับผมไป ก็โอเคนะผมผมก็เอาออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็ไม่ต้องห่วง ทุยไม่ต้องสงสัยว่านี่ทำไมถึงขาดนะครับผม ก็คือเอ่อกูตัดเองนะผมคือ คือผมเนี่ยอุ้ย ให้ตายเถอะพระเจ้า โอเค ก็เอาไว้ก่อน ก็คือเนี่ย ผมบอกเลยว่าผมแกะตรงเนี้ย สิบครั้ง ตอนที่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะผม แต่พอกูมาถ่ายคลิปปุ๊บ แม่งถอดไม่ออก ไอ้เหี้ย โอเค เราก็วางไว้ก่อนแล้วกัน โอเค แล้วเราก็มาดู เอ่อ ตรงกองเลสนะครับผม โอเค ชึบ เอ้า ตอนที่ผมถอดออกครั้งแรกผมมา เอานิ้วแย่ๆดูนะครับผม แย่ๆแบบเนี้ย โอ้ย ไอ้เหี้ย แย่แบบเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย อ้าย ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ ก็ ก็สะอาดนะผม ก็มีพวก ไอ้เหี้ยโฟกัสสิ สีดำๆอะไรต่างๆที่อยู่ในกองหลีดนะครับผม เดี๋ยวให้ดู นี่กองหลีด พระเจ้า โคตรสกปรกเลย ว้าว เอ้ย ออกมา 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 โอเค ก็ โอเคนะครับผม ก็ขี้ดินเต็มเลย ทำตกเมื่อกี้ โอเค อย่ารอช้าอยู่เลย ถอดท่อเลย โอเค ถอดท่อแป๊บนึง โอเค แต่ผมก็นึกขึ้นได้นะผมว่า ถอดกล้องแล้วก็หาอะไรปิดหน่อยนะผม เดี๋ยว ขี้ฝุ่นขี้ดินจะเข้านะผมก็เอาแมสมาอุดนะครับผม แต่อย่าแต่อย่าหลงสตาร์ทนะครับผม โดดเข้าเครื่องนี่ตายหาเลยนะครับผม ก็โอเคนะครับผม ถอดน็อตออก กูจะถ่ายให้ดูทุกขั้นตอนเลย เออ ใครไม่อยากดูตอนนี้ก็รีได้นะครับผม นี่สนิมเกลอะเลย ว่าจะทำสีท่อใหม่อยู่ ออกมาสิ นี่ โอ้ ดูคอท่อสิ ลูกเดิมครับ ลูกเดิม กูคงไม่มีตังค์ไปทำ ลูกอะไรเหมือนคนอื่นเขาหรอกนะครับผม นี่ ดู ดูคอท่อสิ เฮ้ย ดูใหญ่บลักกัก เอ่อ มันเป็นคอไล่นะครับผม โอเค ใน ติ๊กตอก ก็มีนะผม พวก เอ่อ คนที่เขาว่ารถเขาแรงนะผม เฮ้ย ทำทรงแรง ไม่ได้ทำทรงแรงครับ กูทำ ทรงเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ โอเค ถอดออก ถอดออกไม่ได้อะ ถอดไม่ได้ โอเค แล้วก็มาทำคันนี้กันก่อนเลย กองเลดกูอยู่ไหน อ๋อ กองเลดกูอยู่นี่ โอ้ย เหนื่อย โอเค เอาไขควงแป๊บนึง โอเค แล้วก็เอาใส่ เอ่อ ก็ขอขันน็อตก่อนละกันนะครับผม คือกูถ่ายคนเดียวนะครับ ก็โอเคนะครับผม ผมก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ผมก็เอา กระดาษมาลองนะครับผม เพราะว่ามันกลัวมันร้อนนะครับผม โอเค ว้าว ไอ้ทำเหี้ยอะไรเนี่ย อ๋อ ขอโทษ ขอโทษ โอเคนะครับผม เราก็จะมา โอ้ย รถเปื้อน รถเปื้อน <laughs> โอ้โห ดูสภาพ ก็หน้าฝนนะครับผม นี่เป็นไง เบรกหลังบลูทูธ เออ ไม่อยากจะโม้หรอก แกนล้อไปขโมยของพี่มานะครับผม อุ๊ย กล้องแม่งไม่โคโฟกัสเลย นี่อาร์มยืดหนุ่ย ไม่ ไม่ใช่รีวิว ไม่ใช่รีวิว <coughs> ก็โอเคนะครับผม เราก็จะมา สตาร์ทฟังเสียงกันเลยนะผมว่าจะลั่นแค่ไหนนะครับผม โอเค เดี๋ยว เปิดกุญแจ เหี้ย ข้างบ้านจะด่ากูไหมเนี่ย โอเค เราก็จะมาสตาร์ทฟังกันเลยนะครับผม แต่อย่าแต่อย่าหลงสตาร์ทนะครับผม เย็ดเคดังจัด โอเค แค่นี้พอ ไอ้เหี้ย กูเสียวข้างบ้านด่า เย็ดเคโคตรลั่นนะครับ โอเคนะผมก็ อื้อหือ เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โห มีเหี้ยอะไรออกมาด้วย ก็โอเคนะผมก็เอาไว้ผู้ติดตาม สัก หนึ่งพัน หรือหนึ่งหมื่นผู้ติดตามนะผมก็ เอาง่ายๆว่ารอแบบผู้ติดตามถึงหนึ่งพันอะไรประมาณนี้ก็ ค่อยขับให้ดูนะผม เพราะว่า แถวบ้านผมเนี่ยก็มีแต่อุ้ยไอ้เหี้ย มีแต่หมู่บ้านนะครับผม ก็ต้องออกไปขับข้างนอกประมาณ ก็ ก็หลายกิโลอยู่นะผม ประมาณสิบกิโลกว่านะผมถึง ถึงไปที่ ที่ไม่มีหมู่บ้านนะครับผมก็ เอาไว้ผู้ติดตามเยอะๆค่อยออกไปขับให้ดูแล้วกันนะครับผม โอเค เราไปคันนั้นต่อเลย โอเค ออกมา อุ๊ยเชี่ยแม่งโคตรร้อนนะครับ นั้นๆ โอเค ดำปึ๊ดปื้อเลย โอเคนะผม ผมก็จะเอา ท่อตัวนี้ออกก่อนนะครับผม โอเค ก็โอเคนะผม ผมก็ใส่เสร็จแล้วนะผม นี่ก็เป็น เอ่อ เวฟร้อยนะผม คันที่ มักจะจอดอยู่ในบ้านดูยาง เอ้า ไอ้เหี้ย ยางแม่งโคตรอ่อนเลยนะครับผม เหยียบได้ด้วย อุ้ยจะแหกปากทำไมกูถ่ายคลิปอยู่ โอเคนะผมผมก็ต้องเอาลงมาไว้แบบนี้นะผมเพราะว่ามันจะได้สตาร์ทง่ายๆนะครับผมโอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลง โอ้ย ก่อนที่จะสตาร์ทมีอะไรให้ดูครับ ทุกคนดูข้างหน้า เอ้ยดูนี่ โอ้โหขยับได้ โอ้โห เย้ เต็มกราฟจ้ะ ก็โอเคนะครับผมถ้า ผู้ติดตามถึงพันหรือ เอ่อ อะไรผู้ติดตามถึงพันนั่นแหละเออถึงพันถึงหมื่น ผมว่าอยากจะปั้นคันนี้นะครับผมแบบ ทำใหม่นะครับผมก็ ถ้ามีใครอยากจะดูก็ฝากติดตาม YouTube ด้วยนะครับผม ก็ถ้าทำคันนี้เสร็จนะครับผมผมก็จะ เอ่อ จะทำดีมเชงนะครับผมหรือว่า เอ่อเวฟร้อยสิบไอเชงนะครับผมแบบเออปั้นคันใหม่เลยนะครับผม แต่ก็ต้อง ช่อง YouTube เอ่อดังก่อนนะครับผมถึงจะทำได้นะครับผมโอเคนะครับผมเราก็จะมา ฟังเสียงกันเลยนะครับผมโอเคไปสตาร์ทแป๊บ สตาร์ทแป๊บหนึ่ง ไอ้เหี้ยรถสตาร์ทไม่ติด เสียงแม่งดังชิบหาย โอเคฟังแค่นี้แล้วกัน ปิด ก็ ก็อะไรวะ ใครทักมา ก็ทุกคนก็รู้นะผมว่าเสียงมันลั่นแค่ไหนนะผมก็ ก็ฟังแค่นั้นพอนะครับผม เดี๋ยวบ้านผมจะบรรลัยเอานะครับผมเดี๋ยวคนแจ้งตำรวจจับอีก ชิบหายเลย โอเคนะผมคลิปนี้ก็เอาไว้เพียง เท่านี้ละกันนะครับผม